วันนี้มาทำบุญใส่บาตรที่วัดวังศิลานะคะ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะคะ แล้วเป็นประเพณีนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่วัดวังศิลานะคะทำเป็นประจำนะคะ ในทุกๆเดือนนะคะ จะมีวันนุ่งผ้าไทยใส่บาตรแล้วก็มาร่วมบุญกันนะคะ ที่วัดวังศิลาค่ะ
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ เป็นพิธีมอบเกียรติบัตรนะครับ เรียนเชิญท่านสรันขวัญสรันธิดาขาวโตนะครับประธานในพิธีนะครับ มอบเกียรติบัตรนะครับ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร
แม้ว่าตัวเราจะตายไปแล้ว แต่ชื่อเราก็จะยังอยู่ เนี่ยนี่เป็นที่มาของคำว่ามีเพื่อให้ ได้เพื่อแจก แบกเพื่อสบาย ตายเพื่อยังอยู่ แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องคำนึงถึงแล้วก็ให้ความสำคัญกับบุญกุศลตรงนี้ เมื่อสักครู่นะอนุโมทนากับสิ่งที่ท่านปลัดพูดว่า เราเนี่ยต้องจัดระเบียบนะก็คือถ้าเราไม่สามารถที่จะจัดระเบียบข้างในได้ ระเบียบข้างนอกเราก็จัดไม่ได้ที่ด็อกเตอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาวิจัยเรื่องน้ำว่าร่างกายเรามีน้ำเนี่ยถ้า เราสามารถที่จะสวดมนต์ทำบุญมันจะกลั่นน้ำในร่างกายของเรา ให้เป็นโมเลกุลที่มีระเบียบต่างๆเนี่ยมันก็จะส่งผลเราจะเห็นครูบาอาจารย์จัดระเบียบข้างใน ให้มันได้ถ้าเราจัดระเบียบข้างในได้ คือ คิดถูกเมื่อเราคิดถูกเสร็จเราก็จะพูดถูกทำถูก มันจะเป็นวงจรอย่างนี้ นะเราสั่งสมบุญให้เต็มที่เต็มกำลังเพราะมีพระภิกษุสงฆ์สามเณรอยู่จำพรรษามากเรามีโอกาสบางคนบอกว่าอยากจะทำบุญกับพระสัก50 รูป100 รูปตอนไหนจะได้ทำบุญเนาะไม่มีทรัพย์ไม่มีปัจจัยแต่พอเป็นช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาเนี่ยมีพระเยอะๆในแต่ละตำบลก็จะมีบุญมหาสังฆทานนี่แหละเราจะได้ทำบุญกับพระ50 รูป100 รูป